นี่เลยค่ะ โรงแรมเบเนเกียเดอะบริดจ์โฮเทล ซึ่งเป็นที่พักของเรา เมื่อสองคืนที่ผ่านมา วันนี้เราจะย้ายไปอีกโรงแรมหนึ่งนะคะ ก่อนไปก็ขอบันทึกภาพ โรงแรมเบเนเกียเดอะบริดจ์โฮเทลกันก่อน เพื่อเก็บไว้ในความทรงจำก่อนที่เราจะเดินทางไปยังเป้าหมายใหม่ เป้าหมายใหม่ของเราก็คือ หมู่บ้านดั้งเดิมของเกาหลี ชื่อว่าหมู่บ้านบุกชอนฮันอก งั้นมาดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมเบเนเกียเดอะบริดจ์โฮเทลกันก่อนนะคะ มาเลยค่ะ เก็บกระเป๋าและข้าวของขึ้นรถเรียบร้อย พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วค่ะ งั้น มา มาถ่ายรูปกันก่อนสิคะ คุณน้อง จากนั้น เราก็ออกเดินทางไปยัง หมู่บ้านโบราณดั้งเดิมของเกาหลี ชื่อว่าหมู่บ้าน บุกชอนฮันอก ซึ่งเป็นหมู่บ้านดั้งเดิมของเกาหลี ที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานมากแล้ว เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ท่ามกลางตึกระฟ้า ถ้าหากมองจากถนนใหญ่ ก็ไม่ค่อยเห็นนะคะว่าตรงนี้จะมีหมู่บ้าน โบราณโบราณแฝงอยู่ ก็เพราะทั้งสองฝั่งถนนทั้งซ้ายและขวา มีแต่ตึกรามใหญ่โตโออา ไม่มีวี่แววว่าจะมีบ้านโบราณ ซุกซ่อนอยู่ตรงนี้ เจอแล้วค่ะ อยู่ในซอยนี่เอง หมู่บ้านโบราณบุกชอนฮันอก
หมู่บ้านโบราณ
งั้นจะรอช้าอยู่ทำไมล่ะคะ ไปเลยค่ะ
โบราณตรงไหน
เขาบอกว่าหมู่บ้านนี้จะอยู่ตามซอกตามซอย และแล้วก็ใช่จริงๆเลยค่ะ นี่คือหมู่บ้านบุกชอนฮันอก ซึ่งเป็นหมู่บ้านดั้งเดิมของเกาหลี ตั้งอยู่ระหว่างพระราชวังเคียงบกกุง และพระราชวังชางด็อกกุง และระหว่างศาลเจ้าชงมโย ในกรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ ชื่อของหมู่บ้านนี้ หมู่บ้านบุกชอนฮันอก ก็มีที่มานะคะ คำว่าบุกชอน หมายถึงหมู่บ้านทางตอนเหนือ ซึ่งเป็นไปตามตำแหน่งที่ตั้งของหมู่บ้าน ที่อยู่ทางทิศเหนือของคลองชองเกชอน และชงโน ส่วนคำว่าฮันอก ก็หมายถึงรูปแบบบ้านสไตล์ดั้งเดิมของเกาหลีนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่เดิมแล้ว หมู่บ้านนี้จะเป็นที่อยู่ของสมาชิกราชวงศ์โชซอน และเป็นที่อยู่ของขุนนางระดับสูงเท่านั้น ลักษณะของหมู่บ้าน จะเป็นตึกซอกซอยเล็กๆ คดไปคดมา แม้แต่รถจะแล่นสวนกันก็ยังยากลำบากเลยค่ะ ลักษณะของบ้านโบราณแห่งนี้ จะอยู่ปะปนกับตึกแบบสมัยใหม่ แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ของแบบบ้านดั้งเดิมไว้ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการบอกเล่าประวัติศาสตร์ และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมตั้งแต่สมัยราชวงศ์โชซอน ที่มีอายุมากกว่า หกร้อย ปีแล้ว ตอนนี้เราไปดูบรรยากาศรอบๆหมู่บ้าน บุกชอนฮันอกกันดีกว่านะคะ ตามมาเลยค่ะนักท่องเที่ยวเมื่อมาที่นี่แล้ว สิ่งหนึ่งที่เขาจะพลาดไม่ได้ ก็คือไปเช่าชุดฮันบกมา แล้วก็ถ่ายภาพที่หมู่บ้านโบราณแห่งนี้ เพราะบรรยากาศเข้ากันเข้ากันดีค่ะ ลองไปดูความคึกคักของหมู่บ้านบุกชอนฮันอกแห่งนี้ดูสิคะ เชิญเลยค่ะ คนอื่นไปเกาหลี เขาแต่งชุดฮันบก เขาถ่ายภาพด้วยชุดประจำชาติของเกาหลี แต่เราไม่ค่ะ กินอย่างเดียวเลย ยิ่งหนาวก็ยิ่งกินสิ่งที่เย็นๆ อย่างเช่นไอศครีมค่ะ แวะทานไอศครีม ที่หมู่บ้านแห่งนี้ ไอศครีมร้านนี้เป็นร้านเล็กๆ แต่รสชาติดีทีเดียวค่ะ ไอศครีมกรวยที่ทานอยู่นี้ ก็ตกกรวยละหนึ่งหมื่นวอน ทานไอศครีมทีเป็นหมื่นเลยนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราฟังแล้วคงขนลุกขนชันแน่ๆเลยค่ะ แต่ที่นี่ถือเป็นเรื่องธรรมดาของเขา เพราะค่าเงินของเราแข็งกว่าค่าเงินของเกาหลี นั่นเองค่ะ ทานไอศครีมให้หายหนาว แล้วก็เดินสำรวจต่อสิคะ ว่าหมู่บ้านแห่งนี้ มีอะไรอีกบ้าง จุดสังเกตอย่างหนึ่งก็คือหลังคาของหมู่บ้านแบบโบราณนี้นะคะ จะคงความเป็นเอกลักษณ์ของเขา มองไปเผินๆ ก็คล้ายกับหมู่บ้านในญี่ปุ่นเหมือนกันเนอะ ว่าไหมคะ งั้นมาสำรวจให้ทั่วกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะเดินไปสำรวจ สายตาก็มาเห็นบ้านเลขที่ค่ะ บ้านทุกหลังก็จะมีเลขที่บ้านติดไว้ที่หน้าบ้าน ก็คล้ายๆบ้านเราเหมือนกันนะคะ แต่นี่เขาติดเหมือนกันเลยค่ะ ทุกบ้าน ในหมู่บ้านนี้ก็จะมีชุดฮันบก ไว้สำหรับจำหน่ายด้วย มีทั้งของเด็กและก็ของผู้ใหญ่ ราคาก็จะต่างกันไป อย่างเช่นชุดของเด็กนี่ก็ชุดละ สามหมื่นห้าพัน วอน แล้วถ้าเป็นของผู้ใหญ่มันจะเท่าไหร่ล่ะคะ งั้นไม่ต้องเช่า ไม่ต้องซื้อ แล้วก็ไม่ต้องแต่ง ดูทั่วแล้ว ทานอิ่มแล้วกลับไปเลยค่ะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ ไปแล้วนะ บาย